LALAMOVE ราคานี้จริงดิ นี่นะครับ เป็นงาน LALAMOVE ก็นะครับ หนึ่งลองเปิดรับงาน LALAMOVE เนี่ย ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร คืออยากอยากได้งานบินเว้ย อยากได้งานบินแล้ววันเนี้ยขับไลน์แมนมา อ่าสักแป๊บหนึ่งแล้วรู้สึกว่า ยอดมันช้า แล้วเปิดแอปไลน์ไอ LALAMOVE เนี่ย แล้วเห็นงานมันเด้งงานมันเด้ง แบบโอ้ยร้อยสองร้อยร้อยร้อยกว่าเป็นงานบินเนาะ มันคุ้มค่าไงและตัวเองอ่ะเป็นคนชอบงานบินก็เลยอดใจไม่ไหว ก็เลยเติมเครดิตกลับเข้าไปแล้วก็เลย กดรับงาน ปุ๊บมาดูนี่นะครับ งาน LALAMOVE สะพานสูงสีลม เป็นงานไปกลับ ได้สองร้อยสิบเก้าบาทมันราคานี้จริงดิ คือสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับทุกคนไอ้เนี้ยต้องบอกว่าไม่ได้วิ่งนานแล้วบางทีมันก็ลืม process นะงานไปกลับก็คือไปแล้วก็กลับมาที่เดิมก็ไม่รู้ว่าจะได้บวกหรือเปล่าแต่ดูแล้วไม่น่าจะได้บวกราคาน่าจะเป็นเน็ตแหละสองร้อยสิบเก้าบาทเนี่ยไม่รู้ว่าหักอะไรยังนะครับก็เดี๋ยวรอดูตอนจบงานแล้วกันนะครับก็ไปส่งที่สีลม นะครับไปรับเช็คปุ๊บไปวางเช็คแล้วก็กลับมาถ้ามันได้ราคานี้จริงนะ คือค่อนข้างที่จะแย่นะฮะเพราะว่า อ่ะเดี๋ยวหนึ่งดูระยะทางกิโลจากตรงที่หนึ่งอยู่ นะครับ อ่ะ โอ้โห สามสิบแปดกิโลเมตรแป๊บหนึ่งไม่ใช่ละ เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะ ยี่สิบสองกิโลเมตร ยี่สิบสองกิโลเมตรและคือไปกลับโดยประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า กิโลเมตรแต่ว่าได้ค่าขนส่ง สองร้อยสิบเก้าบาทเท่ากับเพื่อนๆได้วิ่ง รอบเนี้ย กิโลละห้าบาทโอ้โหเห็นใจพี่ไรเดอร์จริงๆนะครับคืองานมันราคามันต่ำเตี้ยเกินไปนะถ้าราคานี้นะครับถ้าราคานี้นะอย่างที่บอกว่าหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้ไม่ได้วิ่งนานนะครับแต่ราคานี้ก็คือแบบกิโลละห้าบาทเองเหรอเฮ้ยไปกลับนะเว้ย ไปกลับแล้วอันเนี้ยไปกลับนี่น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งอะ ชั่วโมงครึ่งอะได้สองร้อยสิบเก้าบาทก็ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ก็คุ้มแหละถ้าเกิดเทียบตามชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบตามต้นทุนอะ ไอ้ต้นทุนมันก็ไม่ได้คุ้มหรอกเพราะว่า เราขับไปสี่สิบกิโลอย่างที่หนึ่งเคยบอกนะครับงาน Delivery เนี่ยมันต้องประมาณเอ่อสักกิโลเมตรละแปดถึงสิบบาทเนี่ยกำลังดีนะแต่อันนี้เหลือกิโลเมตรละห้าบาทที่เราจะได้นะครับก็เดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันนะครับแล้วก็ดูแล้วกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับก็อันเนี้ยบ่ายสอง หกนาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเออเบ็ดเสร็จเนี่ยจะเหลือใช้เวลากี่นาทีก็ เสื้อคุณๆใช่ไหมเดี๋ยวไปรับงานอะไรให้ลูกค้าที่นู่นแล้วก็กลับมาเป็นงานไปกลับนะงานเช็คนั่นเองนะครับไปกัน โอ้ยไฟดูด ก็ก่อนไปส่งงานนะครับ อ่า เปล่านะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> เข้าได้นะครับคือปกติหนึ่งกินอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้กเป๊ปซี่เนี่ยถ้าใครเตะบอลกับหนึ่งน่าจะเห็นหนึ่งซัดหนักอยู่เหมือนกันนะครับสลับสลับกันนั่นเองนะเข้าได้นะเข้าได้โชว์ก่อนโชว์ก่อนเข้าได้ กินแบบพรีเซนเตอร์ อากาศร้อนๆแบบนี้ ชื่นใจ ตอนนี้เราอยู่ที่สีลมแล้วนะครับกับเวลา สิบห้าศูนย์หก นะครับก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับในการขับมานะครับแต่ต้องขับกลับอีกนะครับเพราะเป็นงานวางบิลนะครับ ก็ นั่นแหละ หนึ่งชั่วโมง ค่ารอบสองร้อยสิบเก้าบาทเดี๋ยวเอาไป วางบิลให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่ครับในลิฟต์ ชั้นสี่ อ่ะตอนนี้เราก็รับเช็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปติดต่อตามที่เขาระบุไว้นะครับอ่าติดต่อเสร็จแล้วก็ วางเช็ค เราไม่ได้ไม่ไม่เคยทำเลยนะอันนี้ก็คือ วางเช็คเสร็จก็ เขาก็จะขอบัตรประชาชนอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราเป็นคนมาเอาของอะมาเอาเช็คให้เขา นะครับแล้วก็ตอนเนี้ย ถึงขั้นตอนนี้แล้ว ขนส่งเสร็จสิ้น ไม่กล้ากดจบงานนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดเรากดปุ๊บ งานมันจะจบเลยหรือเปล่าหรือว่า หรือว่ามันจะเป็นขั้นตอนถัดไปนะครับว่าเออเป็น เป็นขั้นตอนถัดไปที่แบบ ต้องไปส่งลูกค้าอีกทีหนึ่งเพราะเป็นงานไปกลับไงก็เนี่ยก็เลยไม่กล้าไม่กล้ากดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนแบบ มีขึ้นสถานะว่า ส่งสินค้าแล้วนะครับก็ เอาไว้ไปกดที่นู่นเลยทีเดียวอย่างน้อยมันไม่พลาดหรือว่าเบอร์ลูกค้าไม่หายอะไรเงี้ยถ้าเกิดกดตรงนี้แล้วอยู่ดีลูกค้าหาย ซวยนะครับก็เพราะว่า เราไม่ได้วิ่ง ลาล่ามานานมากๆมาแบบนานจนจำไม่ได้แล้วครับวิ่งครั้งล่าสุดก็คือแบบสมัครเสร็จแล้ววิ่งไปอยู่แค่สองงานแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้วิ่งมาประมาณจะสามปีแล้วนะครับ สองสามปีแล้วนะครับนี่ตอนนี้อยู่ที่ สีลมนะครับเห็นปะรถติดมากเลยนะครับก็โอเคเดินทางกลับกัน สิบห้า สิบเจ็ด นะครับงานนี้น่าจะใช้เวลาชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงอ่ะสองชั่วโมงได้สองร้อยสิบเก้าบาทนะครับเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ทุกคน ใช้เวลาสองชั่วโมงเป๊ะ แบบเป๊ะเลย สิบหกศูนย์เจ็ด ถึงหน้าบริษัทลูกค้าแล้ว ค่ารอบ สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ นี่แหละ งานบิน LALAMOVE คุ้มไม่คุ้มก็ดูเอาเองแล้วกัน โอ้โห ขับแบบ เดี๋ยวต้องกินน้ำอีกสักแก้วนะครับ หรือว่าอีกสักกระป๋องหนึ่งนะครับ แต่ว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะครับสำหรับน้ำอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ รถไฟฟ้าก็เข้าได้นะครับ ตอนนี้คือพร้อมมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ทำคลิปก็ให้ทำเป็นตามสไตล์ของหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แบบต้องมาพูดอวยหรือว่าต้องมาอะไรเงี้ย อันไหนมีข้อดีข้อเสียอะไรก็ว่ากันไปนะ มันมีจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละรุ่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้ยดีเลิศเลอ perfect หรือว่ามันไม่ใช่อ่ะนะครับ ก็มันก็มีข้อดีแล้วก็มีคนยอมรับอะไรตรงนั้นได้อยู่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละ ส่งงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ ส่งเช็คให้ลูกค้าก่อน สรุปจบงานแล้วนะครับ ทุกคน LALAMOVE นี่นะครับคือรายได้ที่ได้ น่าจะหักแล้วเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะฮะไหนลองดูซิพอดีไม่ได้วิ่งนานแล้วเราจะติดลบเครดิตนั่นแหละ ได้ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหลังจากหักแล้ว นั่นเอง สองชั่วโมงได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท คุ้มปะล่ะ ลองดูเอาเองแล้วกัน ของกลุ่มบางกะปิ โอเค เดี๋ยวไปเปิดงานไลน์แมนต่อดีกว่า สนุกกว่าเยอะ อันนี้ไว้บินไว้ไว้สำหรับหางานออกข้างนอกแล้วกันนะฮะ